คริสต์มาสปีนี้สุดพิเศษซานตี้ยดาพาบุกเซอร์ไพรส์เหล่ารุ่นพี่ยูทูบเบอร์แต่ยดามาทั้งทีต้องไม่ธรรมดาแน่นอน เตรียมรับของขวัญกล่องสุ่มจากยดาได้เลย
ไอ้หนูเอางูให้พี่เลยอ่ะ
จ้าเอ ดีฮะวันนี้มาพบกับช่องไอยดา วันนี้นะคะยะดาเป็นแซนตี้จะไปแจกของขวัญให้เราพี่ๆยูทูบเบอร์นะคะ เพราะว่ายะดาเป็นยูทูบเบอร์น้องใหม่ เปิดช่องมาสักพักแล้วยังไม่ได้รู้จักใครเลยยะดาก็เลยจะไปแนะนำตัวกับพี่ๆโดยเอาของขวัญไปให้นะคะ ไปดูกันว่าพี่ๆเขาจะรู้สึกยังไง แต่คนแรกที่ยะดาจะให้ของขวัญนั่นก็คือท่านเอสนั่นเอง ไปดูกันเลยดีกว่า
อะไรเนี่ยตกใจ
Merry Christmas Merry Christmas ครับ
โอ้แต่เช้าเลย
ตื่นหรือยังครับ
ยังเลย
วันนี้หนูมาเช้าหน่อย มาแนะนำตัวกับเหล่ายูทูบเบอร์รุ่นพี่ นี่เป็น ซี อี โอ ของเราเอง
เฮ้ยพี่ได้ชิ้นหนึ่งเหรอ จริงปะเนี่ย
ใช่เลือกเลย
มันมีของอยู่จริงเหรอหรือว่ามาแกล้งกันเฉยมันดูเบาๆอ่ะ
เลือกแล้วห้ามเปลี่ยนนะครับ
ขอหมอนได้ไหมอยากนอนต่อ แกะได้เลยใช่ไหม
แกะเลย นี่ยูทูบเบอร์โนหนึ่งเป็นคนแรก
แกะให้พี่หน่อยง่วงง่วง ว่าใครมาเคาะ
พี่
โอ้แล้วก็อะไรยามีลูก
ยูมิล่านะคะ Merry Christmas พี่ไปเลือกได้ถูกต้องมาก
ครับ
เอาไปทานตอนเช้าหรือว่าก่อนนอนนะคะ
เดี๋ยวนี้ก่อนนอนเลยนะ
โอเคฝันดีครับขอบคุณค่ะ
สุดยอดนอนต่ออยู่แล้ว
นอนต่อเลยครับ บ๊ายบาย good night
ขอบคุณมากครับที่มารบกวน
เรียบร้อยนะคะ คนแรก แต่จะบอกว่าของขวัญไม่ใช่มีแค่ยูมิล่านะ มีแบบเยอะมากหลายอย่างอยู่ที่ว่าพี่ๆยูทูบเบอร์จะโชคดีหรือโชคร้ายนะคะ เดี๋ยวไปดูต่อไปว่าพี่ๆยูทูบเบอร์คนต่อไปจะเป็นใคร ทุกคนไปเซตกันดีกว่า เราจะรอพี่เอกกับพี่ทับทิมนะคะ เดินมาแล้วเราก็จะเซอร์ไพรส์ Merry Christmas มารอดูกัน
มีใครส่งสั่งของอะไรปะ
เฮ้ย ได้ยินเสียงพี่เอกแล้ว
เฮ้ยอะไรวะเนี่ยไม่มีใครสั่งแล้วเขาฟังถึงบ้านไหมเนี่ย
Merry Christmas ครับพี่เอกกับพี่ทับทิมวันนี้
ใจหมดเลย
คือตกใจหมดเลยแก่แล้วไงระวังพี่หัวใจวายตายนะน้อง
แซนตี้มาแจกของขวัญค่ะ แล้วก็มาแนะนำตัวกับพี่ยูทูบเบอร์
อ้อ
หนูเป็นยูทูบเบอร์น้องใหม่ที่เพิ่งจะเปิดช่อง
อ่าดูอยู่ครับดูอยู่
วันนี้ วันนี้ก็เลยอยากมาเยี่ยมเยียนเชิญพี่เอกกับพี่ทับทิมเลือกของขวัญได้เลย
เลือกด้วย
คนละกี่ชิ้น
หยิบได้เลยหยิบ
กี่อันก็ได้เหรอ
ก็ได้คนละหนึ่งคนละหนึ่ง
อ่าคนละหนึ่งไม่ไงถ้าสมมติบอกพี่จะอุ้มไปหมดเลยนะอันเนี้ยน่าจะเป็นอะไรป๋องแปงหรือลูกอมยักษ์ซึ่งผมไม่กินน้ำตาลนะอันเนี้ยกระมัง
อมยักษ์
ผมขอกล่องแดงนี้
กล่องใหญ่สุดเลย
เฮ้ยแต่นี้มันเบาอ่ะเวลากล่องเบาๆอ่ะรู้ไหมมันอาจจะเป็นเงินก็ได้ใส่เงินหนึ่งแสนบาทในเนี้ยดูทรงแล้ว
เที่ยวกะละมังนี่แหละ
เพื่อเอาหนึ่ง
เอามันได้ใช้อ่ะ
ผมว่าอาจจะเป็นกระมังแต่สำหรับน้องยาดาไม่น่าจะแบบง่ายๆงั้นอาจจะมีของอะไรในนั้น
กดเลยครับแกะเลย
ต้องขออภัยคนดูนะครับผมเป็นคนแกะของขวัญได้ทุเรศมากแกะได้นะฮะ ไม่ใช่เปิดมาแห่กล่องเปล่านะ ทีมงานข้างหลังยิ้มยิ้ม
เฮ้ยก็กะละมัง
เฮ้ย
<laughs> ก็กะละมังจริงๆทุกคน
นี่ไงพี่ทัพทิมเอาไปใช้งาน
นี่อันนี้ได้ใช้จริง
ได้ไหมได้ไหม
กล่องเปล่า
เย้ยินดีด้วยครับอุตส่าห์เลือกกล่องที่ใหญ่ที่สุด
เบียนรถอะไรอ่ะวันหลังไม่ต้องให้เข้าซานต้าจริงต้องได้ของดิ
มีของข้างใน
นี่
นี่
เฮ้ย
หลอกเล่นหลอกเล่น
คนนี้หวานไม่ไหวหวานไม่ไหว
อันนี้เลือกใหม่ได้ไหมครับ
ไม่ได้ครับ
โอ้โหมีงี้ด้วยผมนึกว่าจะได้ของทุกคน
ก็ส่งมอบความรู้สึกดีๆความสุขให้ขอให้ปีหน้าเจอสิ่งดีๆครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับ
ตอนนี้เราอยู่หน้าบ้านพี่ส้มมาลีเย้แต่ว่าไม่รู้เขาจะเปิดมาเมื่อไหร่นะคะเพราะว่าดูวี่แววบ้านเงียบมาก
A few moments later.
ยาว่ามันนานเกินไปแล้วตากล้องไม่ว่าเขาไม่อยู่ละมาเซอร์ไพรส์ไม่สำเร็จนะทุกคนพี่ส้มไม่อยู่อ่ะยะว่าเอาของขวัญไปสุ่มให้พี่ส้มดีกว่าแล้วก็เอาวางไว้เผื่อเขากลับมาเขาจะได้ของขวัญแล้วนะวันนี้ไม่เจอครั้งหน้ามาเจอกันนะคะ Merry Christmas นะคะพี่ส้ม
ได้ของแล้วเรียบร้อยนะคะเสียดายที่คลาดกันก็เลยไม่ได้เจอกันแต่ว่าเราแอบเห็นผ่านกล้องวงจรปิดอยู่นะคะ
เมื่อกี้มีแจ้งเตือนว่ามีคนจะมาที่บ้านผมก็เลยเปิดกล้องวงจรปิดมีกลุ่มคนจำนวนมากอยู่หน้าบ้านคนหนึ่งใส่ชุดซานตี้ใช่คุณยาดาปะครับอะไรกันครับเนี่ยผมอยู่ไต้หวันนะคะไม่ได้อยู่ไทยครับวันนี้
ไม่กล่องมันเบาขนาดนี้แล้วแม่มีของปะเนี่ยหลอกให้เปิดกล่องเปล่าหรือเปล่าดูซองจดหมายก่อนเลยละกันสวัสดีค่ะพี่ส้มยะดาขอ Merry Christmas มอบของขวัญให้พี่ส้มสุดเท่นะคะจะคอยติดตามผลงานไปร่วมงานกันอีกเยอะๆเลยนะลายมือน่ารักมากนะคะได้เลยไว้แบบมีโอกาสเดี๋ยวเราเจอกันนะคะ กลัว ไอ้โอ้ยน่ารักจังเลยอ๋อเป็นกีตาร์น้อยอ่ะ <laughs> น่ารักอ่ะกีตาร์น้อยๆสีชมพูมันเล่นได้จริงไหมอ่ะ จูนกีตาร์ได้นะไม่รู้จะเล่นยังไงโหแม่เล่นไงอ่ะ เล่นไม่ได้เฮ้ยแต่น่ารักมากเลยขอบคุณนะคะขอบคุณยะดามากๆนะคะก็ Merry Christmas เช่นเดียวกันนะคะไว้มีโอกาสเดี๋ยวเจอกันแล้วก็ไว้มาทำอะไรสนุกๆด้วยกันค่ะนี่
Merry Christmas ค่ะ
ไป ไม่เข้ามาคุยกัน
อ๋อ
คุยตรงนี้ก็ได้ค่ะของขวัญก่อนเลือกของขวัญก่อน
เบอร์ตรงนี้อะไรนะอะไรนะ เอางั้นเอาเอาชิ้นนี้แล้วกันได้ไหม้
เฮ ยเขาให้เลือกตรงนู้น
จะละเมียดละไมแกะเลยแหละ
ไม่ใช่เขาให้เลือกตรงนู้น
โอเคโอเคเดี๋ยวไปเรื่องนั้นไปเรื่องนั้นพี่เรื่องไหนอันโดดเด่นเลยได้ไหม
ได้
น่าจะเป็นฝ่ายชี
ไอ้อามมึงหยิบที่ตักขยะกับกระมังอยู่
เฮ้ยพัดลม
ฮะ
พวกมึงที่ตาถูกไอ้ยี่นี่พัดลม
มึงอย่าไปหยิบที่ตักขยะอยู่ไว้อาม
พัดลมตักขยะกับกระทะเนี่ยเออเดินเปิดข้างในไหม
เออ
เปิดข้างในก็ได้ครับแต่ว่าหนูมีพิเศษให้อีกหนึ่ง
เฮ้ยอะไรอ่ะพี่หยิบเลยก็ได้เหรอ
เฮ้ยแล้วแล้ว
ไม่ไม่ใช่ไอ้เฟรมไอ้โฟคิงไอ้ดัน
ไอ้บิ๊กบิ๊กบิ๊กรายการน้องเขาหวานจัดเลยไอ้เหี้ย
เข้าไปก่อน ไอ้นี่ไปดูหนังมาแล้วมันก็ติดหนังมึงเคยสนใจกล่องกูไหมเนี่ย เขาเตรียมมาเนี่ยไอ้ที่ ไหน
ขอเข้าไปดูสตู Ohana หน่อยนะ
ได้ได้เลยได้เลย
เฮ้ยเร็วเร็วเลยจัดของจัดของเร็วไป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 
อันนี้ อันนี้การทำงานปกติ
เร็วร้อนไปร้อนเบอร์สามเย็นเย็นเย็นเปิดมาเฮ้ยเด็กกูอยู่ไหนเร็วเร็วเร็ววุ่นวายวุ่นวาย
นี่แหละครับเออ
วุ่นวายวุ่นวายวุ่นวายเร็ววุ่นวายวุ่นวาย
จริงๆแล้วไม่มีอะไรอ่ะอันนี้คือ
วุ่นวายวุ่นวายเดี๋ยวเร็วแทงแม่งเลย
เฮ้ย
น้องอยู่ไหนกูเก้าอี้
เดี๋ยวเดี๋ยว พวกมึงกลับกันนะพวกมึงกลับกันกูแย่แย่แย่เนี่ยพวกมึงจะอยู่อะไรขนาดนั้นน้องเขามานี่น้องเขามา
ครับ
แสดงเล่นหยอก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 เล่น
ครับสวัสดีครับ
พี่พี่อามแกะอันนี้เลย
ถ้าเกิดตุ๊กแกหรือทุเรียนนี่ไม่เตะปากกูนะ
น้องเป็นผู้หญิง
อ๋อ
น้องเป็นผู้หญิง
กูระแวงเลยเนี่ย
ไม่มีไม่มี
ขอบคุณครับอ่ะได้นะ
เฮ้ยแม่งเก่งผู้หญิงจริงนะยัง
แล้วเก่งผู้ชายกูไม่โตขนาดนี้หรอก ระวัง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 เนาะ
อะไร
เป็นเรื่องแล้วไงเป็นเรื่องแล้วไง
ทำไม กูเห็นส้มๆจุดๆกูว่าใช่แล้วใช่ไหมไม่รู้มึงเปิดกูดิ
อาจจะเป็นไข่มุกก็ได้
โง่
โอ้ยงูงู
ไอ้หนูเอางูให้พี่เลยอ่ะเรียกมึงพี่ดิ โอ้ยโอ้ยเย็บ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 เก่งจัดเก่งจัดเก่งจัด
เฮ้ย กูรอเองงูอ่ะ
ไหนวะ
โอ้โห
ดีนะหนูไม่เอาตัวมา
โหน่ารัก
อันนี้ไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไรเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไร
เฮ้ยที่ตักขยะ
เธอตกใจ
ตกใจชอบกอดไอ้อาร์มจะแกะที่ตักขยะจริงเหรอ
พัดลม
ครับ
พัดลมชัดๆเลย
มึงต้องคิดมัน
อุ้ยเหี้ยตัวนี้มอเตอร์เบาเนาะ
ไอ้เอ็มไล่ไล่ตายตอนนี้เขาพัฒนากันแล้ว
พอดีเลยเนี่ยไอ้ยาเข้ากับข้าวกินเลยเนี่ย นั่นไง
เฮ้ยพัดลมจริงด้วยว่ะ
เฮ้ย
ที่แรกว่าเป็นฝาชี
เออ
ที่คิดไว้อะฝาชีกับไอ้เนี่ยกับที่ตักขยะใช่ไหมที่นั่นกันเฮ้ยน้องให้พัดลมพี่เลยเหรอ
เออ อุ้ยแอบมีไม้กวาดที่ด้วยเนี่ย
ไหนไหนอ่าพี่แกะเสร็จไปเลยนะ
เอาแล้วน้องเขาไม่เล่นเลยไอ้เหี้ย เขาไม่ได้พูดเลยมีแต่พวกเราเลย
เย็นไหมมันเย็นยังไงอ่ะน้อง
เอาละ โอ้
พี่อาร์มอ่ะ
ไอ้ไอ้อาร์มมึงเล่นกับอะไรอยู่เนี่ย
ก็สวัสดีพวกพี่ Ohana นะคะ
สวัสดีครับ
หนูเป็นยูทูบเบอร์น้องใหม่ที่เพิ่งเปิดคลิปมาสักพักแล้วก็อยากมาแนะนำตัวกับ
อ่า ทำไมต้องเศร้าเนี่ย มึงเอาสนุกสนุกเลยดิวะปีใหม่ด้วย
เดี๋ยวหนูจะมาเรื่อยๆนะคะ
เอาเร็วปีใหม่ต้องเต้นหนูก็ลุกขึ้นมาเต้นหน่อยแล้วโชว์เต้นหน่อยโชว์เต้นหน่อย เฮ้ยเฮ้ย เอาแค่นี้พอแค่นี้พอน้องเขาเขินวุ่นวายนิดนึงนะโทษที
ไม่วุ่นวายค่ะชอบเดี๋ยวจะมาบ่อยๆ
โอ้โหมาเลยมาเลยน่ารักน่ารักน่ารัก
ขออนุญาตรบกวนแป๊บนึงนะจะไปแล้วค่ะ
เอาฝาชีมาให้แล้วจะไปแล้วเหรอ
ร้อนร้อน
มาทำความรู้จักกับพี่ๆค่ะ
น่ารักมากน่ารักมากขอบพระคุณมากที่มาหากันที่มาหากันพวกพี่ก็เป็นอย่างนี้แหละหนวดอย่างนี้แหละเออหนวดเขาลุงลังใส่เต็มตัวแต่ก็น่ารักน่ารักไม่มีอะไรพี่มีพิษมีภัยอะไร
สนุกสนุก น่ารัก
ใครบอกว่ามึงน่ารักวะเอาคำนี้
หนูหนูหนูก็เลยมาหาพี่อาร์มไง
อัน อันนี้ บอกเราน่ารักเดี๋ยวไหนชวนเล่นกันอันนี้เพิ่งเปิดเลยบ้างหรือว่าเปิดมานานแล้วประมาณกี่
ประมาณสามเดือน
สามเดือนแล้วกี่ subscribe แล้ว
ห้าแสนค่ะ
โอเคกูปิดช่อง
Happy New Year
Merry Christmas
Happy New Year Merry Christmas นะจ๊ะ
ขอบคุณพี่อาร์มค่ะไว้เจอกัน
ขอบคุณจ้า
ไอ้เอาของขวัญไหวน้องอ่ะ
ใหม่ค่ะ
อะไรก็มาแล้วขออนุญาตนะอนุญาตนะไม่เจ็บไม่เจ็บไม่เจ็บอ่า
เอาลูกไปเอาลูก
นี่ดังเลย
แล้วก็เอาลูกพี่ไปเลี้ยงด้วย อ๋อแล้วต้องมีดนตรีในหัวใจด้วย
ช่องเปิดใหม่ใช่ไหมเอากล้องไปเลยครับ
ไม่เอาเนี่ย
แสนกว่าบาท
ไปสั่งของหรือเปล่า เฮ้ยเฮ้ย
Merry Christmas ค่ะ
ทำอะไรกัน
วันนี้หนูมาเป็นของขวัญ ไม่ใช่
ฮะ
หลอกเล่นหลอกเล่น
คือพี่ต้องสุ่มเหรออันใดอันหนึ่ง
ใช่สุ่มเลยแต่หนูว่ามีเพลงจะร้องให้พี่สงกรานต์
ฮะ
ถ้ารักคือการผจญภัย
เอ้ยจับของขวัญดีกว่า
<laughs> อะไรคุณเป็นคนแต่งนะครับยอดวิวใกล้ถึงหนึ่งล้านแล้วค่ะ
ไกลละอีกประมาณเก้าแสนกว่า
ใกล้ละ ไม่ใช่
มีแบบ iPhone อย่างงี้ไหมอ่ะนะ
น่าเรื่องนานเรื่องนานเรื่องนานมากไปแกะในร่มกันดีกว่า
อ่าโอเคโอเค
โหหนูไปบ้านอื่นมาเขาแกะอย่างนี้เลยดู
พี่ชอบแบบแกะให้เรียบร้อย
ละเมียละไม
พี่กลัวของขวัญมันเสียหายเกรงใจคนให้
เพลงรอนะคะ
อ่ะร้องเพลงรอเพลงอะไร
แสนพอดีค่ะ
เออ
การมีเธอฉัน
อ่ะดูของขวัญกันดีกว่า ดูของขวัญกันดีกว่าทุกคนแล้วผมบอกเลยนะที่ผมแกะมาเนี่ย
สาวเขาลง งอเหมือนเขาจะเห็นแล้ววะ
โลโก้เป็นไงน่าเราขนาดอะมันได้กล่องแม่งก็ใช่แต่ข้างในแม่งดูบวมๆอะ
อาจจะ
เออ
iPad Air
ไม่ใช่ละ
ทำไมอ่ะ
กล่องบวมขนาดนี้ เลยนะ
หนูขี่กวางมาไกลบินมาไกลมันต้องผ่านแบบหิมะความร้อนอะไรอย่างเงี้ยมันอาจจะบวมนิดนึง
ดูพร้อมกันครับทุกคน เฮ้ยจะแบบเอ้ยเป็นไง
เห็นยังเห็นยัง
ไอ้ดิช้าดิอาจจะไม่เอ้ยเอ้ยเป็นไง
เอ้ ย
ของขวัญที่ได้ก็คือ
นี่ iPad ฉบับสมัยเก่า
เป็น iPad ยุคแปดสิบ
นี
นี่เป็น
่
iPad ที่มีแอปเดียว
ใช่ให้ฝึกสมาธิและสติหรือว่าเวลาพี่สงกรานต์แบบแต่งเพลงคิดอะไรไม่ออกก็มาเล่นนี้
อ่าโอเค
เครียดกว่าเดิมอีก <laughs> วันนี้จุดประสงค์หลักก็คือ
คือ
หนูเป็นยูทูบเบอร์น้องใหม่อยากจะมาแนะนำตัวกับยูทูบเบอร์รุ่นเก่าๆ
เก่าๆอ่ะพี่ก็น้องใหม่เหมือนกันนะเปิดมาแค่สามสี่ปีเอง
เก่า อ๋อ ว้าวยังไงก็ฝากช่องน้าหนวดด้วยนะคะ
ฝากไปฟังเพลงแสนพอดีนะครับการมีเธอช่างแสนพอดีสูงสัตว์มันช่างดีเหลือเกินตั้งแต่มีเธอ คนดี ไม่ว่านานเท่าไรเธอก็ยังแสนพอดี ดีที่ฉันมีเธอคอยเคียงข้างกัน ทุกที ขอบคุณเธอนะ เธอทำให้ฉันแสนพอดี
ขอบคุณครับ วันนี้ขอบคุณพี่สงกรานต์นะคะ Merry Christmas and Happy New Year ครับ
ขอบคุณมาก ขอบคุณมากลูกเดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวเจอกัน
รบกวนแป๊บนึงนะ ของขวัญมาส่งแล้วค่ะ
โอ้ เฮ้ย
Merry Christmas ครับสวัสดีครับพี่พี่
ตกใจจริง
ตกใจชิบ
สวัสดี
กูยังไม่อยากใช้ประกันชีวิต
สวัสดีค่ะ หนูชื่อยะดานะคะ จากช่องไอยดา
ไอ้เราก็ว่าใครมาตะโกนโบกเวกโบกเวกหน้าออฟฟิศ
นึกว่าจะได้เห็นของขวัญก่อนไม่ตกใจ
เออลงไหนพักมา
ไม่ วันนี้หนูในฐานะที่หนูเป็นยูทูบเบอร์น้องใหม่ จะมาทำความรู้จักมาแนะนำตัวกับพี่ๆยูทูบเบอร์รับทราบ
ครับ น้องเขาเลือกคำไม่ถูกเลยยูทูบเบอร์อาอาวุโส
คือมันดูแก่กว่าอาวุโสอย่างนี้พวกเราขอบคุณมากที่ให้เกียรติขนาดนั้น
ไม่แล้วก็เอาของขวัญมาให้พี่ๆ
เรามาสามคนเราได้กี่กล่อง
ไอ้งั้นหนูให้สามกล่องเลย
เฮ้ย
เฮ้ย
เราล่อได้เว้ย
แต่หนูไม่รู้นะว่าข้างในจะมีอะไรบ้าง
เฮ้ยพี่จอย safe safe ดีกว่า
เฮ้ยนี่ safe มาก
ไม่ใช่สิ่งมีชีวิตแน่นอนอันนี้
เดี๋ยวแม่งปึ๊บเปิดข้างในแม่ง
เฮ้ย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 
แตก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 ตายแล้วมั้ง
ชอบลายนี้ลายหินอ่อน
หม่ำเพราะว่าหม่ำ
ไม่ใช่
นึกว่าไอ้ตามงานพวกงานวัดอะ
โป้งเหน่ง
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 โป้งเหน่งยักษ์แน่พี่จอน
อ๋อลืมบอกว่านี่เป็นของขวัญวันเกิดพี่จอร์จเมื่อวานนี้
อุ้ยโอ้ย
เฮ้ย
ขอบคุณมาก
ให้หนึ่งได้ถึงสอง
เออให้หนึ่งได้ถึงสอง
พี่จอยคิดว่ามันคือ
เฮ้ยอย่าเพิ่งบีบ
อ่าห้ามบีบเหรอ
ต้องแกะเอาต้องแกะเอา
แน่แน่ได้กล่องไปรษณีย์
พี่จอร์จเล็งนาน
โอ้ยรู้แล้วอะไรอ้าวกำลังต้องการพอดีเลยที่ดูดซ่วมที่ดูดซ่วม หมาในปากมันเยอะเด็กต้องใช้ได้มาก็ใช้ทันที
ได้ใช้เลยที่ออฟฟิศพี่ยังไม่มี
เนี่ยได้ใช้ทันที
เฮ้ยด้ามสีชมพู
สีม่วง เสียงดังเลย
กูเห็นสีชมพู
เฮ้ยเอาสีอะไรอ่ะ ชอบเข้าข้างตัวเองให้เป็นสีม่วง
ผมนี่ได้เป็นของปาร์ตี้เลย snow spray
ไว้ปาร์ตี้ไงคะ
ฉลาดมาก
แล้ว
อุ้ยว้าว
นี่ขนม
อุ้ย
เฮ้ยอาจจะมีกุญแจรถยนต์สักหนึ่งคันอะไรอย่างงี้หรือเปล่า
นี่หนูใช่หา
อุ้ย
อ๋อ
ตาย
แล้วตายแล้ว
วันนี้มามอบความรักและความสุขให้ไงคะ
โอ้สุดยอดคือแปลงในมึงเกลือมึงเกลือ มึงเกลือเลยอ่ะที่สุดแล้วอ่ะ เฮ้ยแต่ได้ mini heart นะ
ได้ mini heart
ถือว่าได้ได้
ถือว่า ได้กำลังใจ
ได้พลังงานดีๆ
ใช่ วันนี้หนูก็ Merry Christmas and Happy Year นะคะ
ขอบคุณมากขอบคุณมากขอบคุณทุกท่านขอบคุณทุกท่าน
แกล้งไปนิดนึงไม่ตกใจมากใช่ไหมคะ
ไม่ตกใจตกใจตกใจแต่ไม่เป็นไร
ก็ดีใจที่มาได้เจอพวกพี่ๆนะคะ
เช่นกัน
แล้วเดี๋ยวหนูมาป่วนอีกได้ไหม
มาเลยมาเลย
มาเลยครับ
ยินดีต้อนรับเสมอ
ขอให้สุขภาพแข็งแรง แล้วก็ทำช่องได้นาน
ขอให้มีความสุขกับการทำงาน ขอให้มีความสุขกับการใช้ชีวิต แล้วก็ขอให้เป็นตัวแทนความสุขของคนดูนะครับ
ได้ค่ะ
เราเริ่มอวยพรได้คนมีอายุแล้วว่ะ
ใช่เลยครับใช่เลยครับ ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว
เฮ้ยโบ๊ทใครระวังหน้าบ้านอะไรวะไม่รู้ดิของขวัญเหรอใครทำอะไรวะเนี่ยเฮ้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 ยตกใจหมดวะ โอ้ย
เรามาเยี่ยมเยียนเอาของขวัญมาฝาก
เมื่อกี้ผมคิดว่าต้องมีพิตงพิตตี้ในนี้สักคนหนึ่ง
ไร
ฟ้องไดนะไม่ถูกปะเนี่ยไม่ถูกปะวะ
ถูกถูกถูก
เฮ้ยอันนี้ฟ้องใครอ่ะ
ให้ฟ้องหลายคนหน่อยเอาให้ทีเยอะ แม่งเดี๋ยวทำรู้เยอะซะแล้ว
เขาบอกให้เลือกกล่องหนึ่ง
ของกล่องใหญ่เอากล่องนี้กล่องใหญ่เอากล่องนี้ กล่องใหญ่ โอ้โหมันเบายัง
ได้กันไกลอ่ะโคตรดีอ่ะ
มันไม่มีอะไรเลยเนี่ย
ไม่มีแรงต่อสู้
ดูดิอุ้ย
อันนี้หนัก
หิน
กูไม่อยากได้อันหนักเลย
อ่ะ
กูท้าทายกล่องหนัก
มึงเอากล่องหนักไหนๆก็เป็นแฝดนะกล่องนี้สีเดียวกัน
เออนี่นี่นี่
เออเฮ้ยมันมีกลิ่นแปลกๆนะ มันต้องมีอะไรที่มากกว่านั้น
ตลอดหรอ
พี่หาไหมไม่ร้อนเลย ก็ไม่เคยแกล้งพี่หรอก
หรอ
เฮ้ยใจเย็นเพื่อนเฮ้ยเพื่อนแม่นเดี๋ยวแว่นหัก ทำทำแพ้ โค้ก โอ้ยอะไรอ่ะมีสากด้วย
เนี่ยเอาไว้กินส้มตำ
เฮ้ยถือว่าใช้งานแล้วเนี่ยอันนี้ดีนะเนี่ย
ร้านไม่เห็นเหรอ
ไม่เห็นครับ
ไม่เห็นจริงๆเหรอ
เห็นกล่อง
ดีมีหน้าใครอยู่ในนั้นหรือเปล่าแต่นะ
หน้าใครอ๋อ
ก็เจือดแล้วเจือดแล้ว
เอาคนไหนผมจำไม่ได้
กล่องเปล่าคือเป็นพลังแห่งความสุขให้
โอ้โหมีความสุขเลย
ทุกคนตอนนี้ยะมาถึงคอนโดยูทูบเบอร์ที่ยะชอบมากแล้วก็อยากร่วมงานกับเขามากๆแต่ว่าเขาไม่อยู่แต่ไม่เป็นไรค่ะยะขอฝากของขวัญแล้วก็จดหมายฝากไว้ให้เขานะคะหวังว่าครั้งหน้าหนูจะได้มาเจอแล้วก็มาร่วมงานกับพี่นะคะ
โอเคนี่ก็เป็นของขวัญจากน้องยาดานะคะ SPD ฉันก็เพิ่งเดินทางกลับมาจากต่างประเทศก็ได้ของขวัญมาเลยทีเดียวเชียวก็มาดูกันว่าของขวัญน้องจะให้อะไรนะก็เดี๋ยวมาแกะจดหมายก่อนแล้วกันจึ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 นโอ้น่ารักจังเลยเขียนว่า To Pick up Ploy Merry Christmas ยาดาขอมอบของขวัญให้พี่พลอยไว้ใช้ยามฉุกเฉินในการเดินทางนะคะคอยติดตามผลงานระหว่างว่าจะมีโอกาสไปแคมปิ้งกันนะอ๋อ เอาไว้นัดกันนะคะน้องยาดามาแกะของขวัญกันดีกว่า นี่น่าจะเป็นของขวัญคริสต์มาสอันแรกของเราในปีนี้เลยนะ ตึงตึง ตึง ตึง
อะไรอ่ะ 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 นี่ฉันโดนแกงเหรอ แป๊บหนึ่งฉันขออ่านจดหมายใหม่ดิ เอาไว้ใช้ยามฉุกเฉินในการเดินทาง ฉุกเฉินยังไง ฉุกเฉินยังไงก่อน เผื่อเอาไปเป็นอะไรอ่ะ ยางหลุดยางรั่วเหรอ แล้วมันก็คือใช้ไม่ได้จริงด้วยนะ อ่ะไม่เป็นไรเอาไว้แบบว่าเอาไปแจกน้องๆระหว่างเดินทาง เออแบบว่าไปเจอหนูๆอะไรอย่างนี้ใช่ไหมก็ไปแจกของเล่นอะไรอย่างนี้ ขอบคุณนะคะน้องยาดาดีใจมากเลยเป็นของขวัญครั้งแรกที่เราได้ให้กันแล้วก็ได้เป็นสิ่งนี้ โอ้โห ขอบคุณค่ะ รู้สึกเซอร์ไพรส์มากเซอร์ไพรส์กับของขวัญก็คือของขวัญข้างในที่ได้ ขอบคุณครับผม
ทุกคนมาแล้วเฮ้ยเห็นรถปะเห็นรถปะ เฮ้ยเขาเห็นปะ Merry Christmas
โอ้สวัสดีครับสวัสดีครับผมตกใจหมดเลยโอ้ทำไมคนเยอะอย่างเงี้ยอ๋อใกล้คริสต์มาสแล้วนะทุกคน
ใช่ใกล้คริสต์มาสแล้วก็เลยมาเซอร์ไพรส์
ว้าวให้เนื่องจากอะไรครับอ่า
จะมาแนะนำตัวกับรุ่นพี่ยูทูบเบอร์นะคะ
ว้าว เอ้ยคุณอยู่กับรุ่นพี่ใหญ่
อะไรอย่างนี้
SPD ครับผมกระจอกผมกระจอกจะตั้งใจทำ
ทำมาก่อนอย่างมาแนะนำตัวใช่ยาดายาดา
YouTube ใช่ไหมครับอ่า ติดตามด้วยนะครับทุกคนเฮ้ย
เลือกเลือกเลยแต่ไม่รู้ว่าจะมีอะไรอยู่ในนั้นนะ
อุ้ย อู้ทำไมช่องนี้สุดจัดเลยอะทำไมเขาแบบของขวัญเยอะมากอะเอาอันนี้แล้วกัน
เลือก เลือกอันนี้เหรอ
อันนี้อันนี้เพราะอันนี้อันนี้โหสวย
ว้าว เลยแกะเลยแกะ
น้องๆอยากทำตามนะทุกคนจริงๆอ่ะ iPhone เครื่องใหม่เพิ่งออกแต่ว่าอยากซื้อครับแต่แพงมากเลยกล่องก็น่าจะเหมือนมี iPhone นะไซส์เนี้ยใช่ไหม
อ๋อ หนักได้
อุ้ยอุ้ย
เฮ้ย
iPhone ไม่ใช่อ่ะยูเมล่านะทุกคน
ยูมิล่าทำไอโฟนเลยใช่คุณจะได้หน้าใสเอาไปทานเลยครับวันละสองแคปซูล
ผมจะได้หน้าเด็กเหมือนยาดาใช่ไหม อ่าใช่ใช่ จริงๆอายุเท่ากันนะแต่ว่าผมเหมือนแก่กว่าประมาณสิบปีนะทุกคนก็ผมต้องกิน่บ้างเลยอันนี้ต้องกินกี่เม็ดอะครับทุกคน
ไม วันละสองแคปซูลก่อนนอน
โอ้ยอันนี้เถ้าแก่มาให้กันเองนะครับยูเมล่านะครับที่ดังใน TikTok นะครับทุกคนตายแล้ว
ลองไปทานกันนะคะเดี๋ยวค่อยเอาไปกิน
โอ้ยดูดีมากแต่เม็ดสวยเนอะข้างในเม็ดมันจะมีเม็ดอีกอันปะ
ใช่เป็น double แคปซูล
โอ้ย
เป็นนวัตกรรมใหม่กินเลยเหรอเอาแล้วน้ำอ่ะเฮ้ยสุดยอด
จะได้หน้าเด็ก ยูเมล่านะครับทุกคน ขอบคุณนะครับผม แบบไปดูแมวใช่ไหมอ่ะเชิญครับเชิญครับเข้ามาได้เข้ามา
อยากไปดูแมวเดี๋ยวไปปิดจบด้วยดูมิโซดีกว่า
มิสวัสดีกล้องหน่อย
มิโซ
มิส่งมา
ไปหาสาวๆ
มาหาเพื่อนๆหน่อย
หาสาวเร็วว้าวดูสิหูตัวใหญ่มาก
เอ้ยจริงๆนี่เป็นช่องแรกที่บอกนะวันนี้เพิ่งไปซื้อแมวมาอีกตัวหนึ่งใช่ใช่รอติดตามนะครับผมแมวเป็นแมวที่แบบผมรู้สึกว่าสวยมากๆแบบหลงรักมาก
มุดซื้อแมวมาเหรอ เฮ้ย สีอะไรอุ้ยอยากเห็นเลยอ่ะยาชอบแมวมากยาขอปิดคลิปที่นี่นะคะฝากยูมิล่าด้วยนะคะเป็นแบรนด์ของยาเองเป็นผลิตภัณฑ์อาหารเสริมนวัตกรรมใหม่
ทุกคน ใช่
double แคปซูลเลยทานวันละสองแคปซูลก่อนนอนนะคะแล้วก็ปีนี้ Merry Christmas and Happy New Year นะคะ
Happy New Year
ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะคะ
มีความสุขมา
บ๊ายบาย
กๆทุกคนกระทืบไลค์กระทืบติดตามถึงหนึ่งล้าน subscriber นะทุกคน
บ๊ายบายเงี้ยวเงี้ยว